กระชากออกมาจากสปอนเซอร์ของเราฮะ
ใช่ฮะ
ครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ครับผม
ก๊อตร้อยนะครับ
โดนโดน
โดนไหมฮะ
โดน
<laughs> โดนอะไรครับน้องแชร์
โดนอะไรครับคุณ
โดนใจครับผม
คุณพูดอะไรครับเนี่ย
กินแล้วตื่นเลยทีเดียวเชียว
เดี๋ยว
เออ
ไปดูโปรแกรมสักนิดนึงครับตอนนี้
ครับ
ครับผม
ก็กำลังวันนี้น้องแชร์มีเรื่องราวดีๆจากสกอตร้อยมาบอกด้วย
ใช่ครับผมนี่ครับ
ครับมีอะไรบ้างฮะ
นี่เลย ในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ในการทำงานนะครับผมนี่ครับต้องเจอกับปัญหางานจำนวนมากนะครับในตลอดทั้งวัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ๆนะครับหรือว่าเป็นงาน present ลูกค้า
ครับ
การเจรจาต่อรองนะครับทำให้สมองเนี่ยเหนื่อยล้า
ครับ อืม
จนในบางครั้งเนี่ยมันตื้อแล้วก็ไม่ลดแล่น
ครับผม
ใช่ครับผมเรามีตัวช่วยดีๆครับวันนี้คือสกอตร้อยซุปไก่สกัด
อืม
100% ครับให้คุณประโยชน์จากซุปไก่เต็ม 100% ครับบำรุงสมองแล้วก็ระบบประสาท
ครับ ครับ
ให้สมองของคุณนั้นโลดแล่นแล้วก็พร้อมเผชิญหน้ากับงานใหม่ๆของคุณในทุกๆวันครับผม
ครับผม
ให้คุณเต็มร้อยกับทุกสถานการณ์ด้วย
ฮะ
อืม
นี่ครับผม
สกอตร้อยนั่นเอง
ครับ
เต็มร้อยกับซุปไก่สกัด
ครับผม
100% ครับผม
สุดยอดครับน้องแชร์เป็นเรื่องราวดีๆที่น้องแชร์นำมาฝากเราก็จะ
ครับโอ้สุดยอดเลยฮะ
แน่นอน
อยู่กันได้นานนะครับถ้าน้องแชร์อ่านคล่องๆนะฮะ
ครับ
<laughs> ถือว่าโอเคแล้ว
อย่าเพิ่งหลุดนะครับสปอนเซอร์ตัวนี้อย่าเพิ่งหลุดนะครับ
เออ
อยู่กันนาน
ผม
ครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็รายการหมดเวลาแล้วมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้า
อยู่กันไปนานๆครับ
ครับ
เราทั้ง 3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. Es mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar. Put your flags up in the sky.